ไม่ใช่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 อย่าอย่าผมไม่ใช่ผมวิ่งหนีแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะ
と同じ気持ちの誰か探す切実な指先で狭いワンルームから世界に直で。
ก็ไม่ได้เป็นอยู่ดี คือผมเล่นมาสิบกว่ารอบแล้ว มันมันก็ยังไม่ได้เป็นสักทีผมตั้งแต่ผมเล่นมาสิบกว่ารอบนี่ผมได้เป็นแค่สองรอบเองนะครับนักสืบนี่ไม่ได้เป็นสักรอบ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Murder Mystery นะครับ เป็นเซิร์ฟของคนสเปนนะ ผมอ่านภาษาสเปนไม่ออกผมก็เลยอาจจะมั่วๆนิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผมแปลออกเพราะมันคล้ายภาษาอังกฤษ Inocente เนี่ย ก็คือมันคือคำว่า Innocent นั่นแหละนะครับ มีคนโดนฆ่าไปหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ Innocent นี่ที่มีอยู่คือสิบคนเอาชนะเฉย E E E G S เหรอ ชื่อคนสิบวิผมจะมีเวลาปิดไอ OpenGL Error ทันไหมเนี่ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน หาไม่เจออ่ะปิด เอ้า ไม่ทันแล้ว แบบนี้คือผมเคยเล่นนะครับ แล้วผมก็ตกลงไปข้างล่างตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็แพ้เลย ถ้าใครเล่นแบบนี้มันก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้มันแบบน่าจะแบบเดียวกับ Hypixel อ่ะ มันคล้ายๆกันนะครับ มีสองคนใช่ไหมเนี่ย ดูท่าทางเหมือนจะใช่เห็นเดินตามแปลกๆ เนี่ยถ้าพลาดกระโดดพลาดนิดนึงนี่คือแพ้เลยนะ ผมไม่เสี่ยงกระโดดวันนี้ดีกว่า เออ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าทางไม่น่าใช่นะ ถ้าใช่น่าจะฆ่าผมไปแล้วแหละ น่า น่าจะไม่ใช่ งั้นก็คนนี้บริสุทธิ์ ตรงนี้มันเป็นที่ซ่อนประจำผมเลยนะ ผมจะมาซุกตรงเนี้ย แล้วก็ แล้วก็แอบมองว่าจะมีฆาตกรไหมตรงนี้มันเนียนนะ สมมติดูอย่างนี้ ก็จะไม่เห็นว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ออกไปดีกว่าเพื่อความลุ้นระทึก ผมมีคนตาย ฆาตกรน่าจะอยู่แถวนี้ นั่นใช่ป่ะเนี่ยตะกี้ เนี่ยในคนเนี้ย คนผ้าคลุมที่มีผ้าคลุมเนี่ย เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรผ้าคลุม ไม่รู้ใช่ป่ะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ ใช่ไอคนมีผ้าคลุม นั่นไง ใช่ไหม มันผ้าคลุมไหนเนี่ย หรือไม่ใช่ตะกี้เห็น เห็นตรงนั้นอ่ะ เห็นไอคนมีผ้าคลุมเดินอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 อย่า อย่า ไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่ไง อย่า ไม่ใช่หรอก ผมไม่ใช่ ผมวิ่งหนีแล้ว ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ นั่นไงเห็นไหม โดนฆ่าหมดไหมเนี่ย ยิงสิ ยิง จะไปร้อยมันฆ่าเพื่อ ไอ้คนน้อย U W U เนี่ย Innocente แก ที่มันเป็น skin สตีฟหรือ skin ไม่ขึ้นเนี่ย เขาน่าจะเล่น ไอ ดี เถื่อนนะครับ เห็นมันมีเต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ Microsoft ซื้อมั้ง อันนี้อย่าเชื่อผมนะ อันนี้ผมมั่ว ตั้งแต่ Microsoft ซื้อไอ้ไอ้ Minecraft จากโมโมจังเนี่ย ก็เอา Bukkit ออกมั้ง ผมจำไม่ได้ละ ผมลืมไปหมดแล้วนะ มานานแล้ว ฮะ ผม ผม ผมเก็บ เก็บทองได้ครบนะครับ เลยได้ไอ้ธนูมา เอามายิงฆาตกรได้ แต่เรายังไม่รู้ว่าฆาตกรเป็นใคร เราก็ยังจะไม่ยิง นี่ใช่ฆาตกรไหมเนี่ย ใช่ ยิง ตะกี้นี่ผมลนไงก็จะกดเลขหนึ่งจะไปกด จะกดเลขหนึ่งแต่มันกดไม่ทันไปกดเลขสองเฉยเดี๋ยวนะผมผมขอส่องแป๊บนึงนะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย สมมติถ้ามันนานไปอ่ะไม่ต้องสมมติหรอกทับล็อบบี้เลยดีกว่า ผมไม่เกียจรอแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาว คือที่มันเป็นอย่างนี้เขาต้อนรับฮาโลวีนนะครับ ใช่เดือนนี้เดือนฮาโลวีนใช่ไหมตุลาคม ผมจำไม่ได้แล้วผมลืมแล้วเหมือนกันนะว่าฮาโลวีนมันเดือนอะไรนะครับ ทำไมมันถ้ามันเดือนตุลาจริงๆทำไมผมรู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านฮาโลวีนมาเองอันนี้ฉากเขียวตรงนี้กระดานนี้ผมเคยเล่นนะครับ อ่า สวัสดี อันนี้ธงอะไรเนี่ย ไม่น่าใช่ธงหรอก ธงประเทศใครเป็นอย่างนี้ ผมผมมาจัดอะไรนะผมจะมาจัดรายการนะครับ innocent อีกอะ part นี้ผมจะได้เป็นฆาตกรบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกสักสองรอบ ถ้าไม่ได้เป็นเดี๋ยวผมจะไปแล้ว อันนี้ map ฮอลลีวูดสองนะครับ ผมขึ้นรถได้ไหมไม่ไม่ใช่หมายถึงขึ้นรถเข้าไปข้างในนะหมายถึงไต่บันไดขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บ ขึ้นไปถึงข้างบนนู้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ปุ๊บ ไม่รู้ว่าทำบาเกบา barrier กั้นไว้หรือเปล่านะครับ เอาได้เฉย แต่แต่กระจกขึ้นได้นะครับ แต่ฆาตกรยังไงก็แทงเราถึงอยู่ดีแหละ มีคนโดนฆ่าไปหลายคนแล้ว เหลืออยู่สิบเอ็ดคนนะครับ นี่ใช่ไหมเนี่ย skin กุลาอีกแล้วอ่ะดีนะไม่ไม่เจอ skin ดีมตอนนั้นผมจะเล่าอะไรให้ฟัง คือตอนนั้นผมเล่น Murder Mystery Map ได้ไม่ใช่ map ผมเล่น Murder Mystery Serve นี่แหละนะครับ แล้วผมก็เจอคนมี skin ดีมอ่ะ ประมาณ สามสี่ คนแล้ว มันมี skin ดีมสักใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นฆาตกรแล้วพอผมเจอ skin ดีมปุ๊บผมรีบวิ่งหนีเลยเพราะว่ามันมี skin ดีมสามสี่คนไง แล้วก็หนึ่งในนั้นคือฆาตกรนู่นใช่ฆาตกรไหมเนี่ย เห็นอยู่บนหลังคาตรงนู้น ใช่ไหมอ๋อสนูนะครับ อย่ายิง บางคนมันชอบยิงคนมั่วนะครับ อันนี้น่าจะแค่ขู่เฉยหรือเปล่า อย่ายิงนะ ผมเสียวกว่ายิงมากเลย เออนั่น ใช่ไหมนะได้ยินเสียง อ้าว คนคนที่เป็นคือ สี่ศูนย์หกสามศูนย์สองแปดสามเนี่ยนี่มันชื่ออะไรเนี่ย username ฮีโร่คือเดอะปปปปปโลนะครับ ดูซิรอบนี้จะได้เป็น murder ไหมเอ้ยจะเอา bug อีก มันเดินถอยหลังเองเฉย อ้าวนี่ผมจะไม่แตะอะไรเลยนะ มันเดินถอยหลังเอง มันจะหายไหมเนี่ย หายแล้วใช่ไหมโอเค ถ้าไม่หายนี่เล่นไม่ได้นะต้องเดินถอยหลัง สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือฆาตกรเป็น skin สตีฟนี่แหละ เพราะ skin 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 สตีฟมันเต็มเซิร์ฟเลยนะครับ ผมลุ้นว่าจะได้ไหมเนี่ย มันไม่บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยดิว่าผมจะ เฮ้ย ผมได้ detective ผมยังไม่เคยเป็น detective เลยนะครับ เคยเป็นแค่ว่าเก็บธนูได้เฉย นี่อะไรเนี่ย ข้างล่างเป็นรูป The End ด้วย เอาติด เอาเอาเอาทำไงทีนี้ เอาช่วยผมด้วย ช่วยผมก่อน สตีฟหมีเหรอ ช่วยผม help ช่วยผมที เอาไงดี แล้วผมมาติดอย่างนี้เนี่ยนะ ช่วยผมที เขาเขาเห็นไหมผมติด ฮะ What โดนนั่นเฉย เดี๋ยวนะ ผมตายตรงไหนอะที่ผมติดอะ ไม่รู้มันติดเพราะเน็ตผมนี่ไง คนนี้เป็นฆาตกรนะครับ คนหัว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  หัวชมพูเนี่ย นั่นเรียบร้อย ผมขอตามติดชีวิตหัวชมพูสิ ตามติดชีวิตฆาตกร มันหัวขาวหรือหัวชมพูเนี่ย ข้างล่างนั่นใช่ไหมที่ผมตาย นี่ไง ฟ้ามาแต่ไกลเลย ไอ้น้ำเงิน ฟ้ามาจากไหน หายไปแล้วนี่ไง เน็ตเขาปิงเหรอ ไม่ปิงนะ ผมปิงเองนี่แหละ มันมีหัวขาวสองคน สองคนนี้ก็เป็นแฟนกันหรือเปล่า เห็นมันเป็นเหมือน skin คู่อันนั้นไงเรียบร้อย นี่ก็มีธนูใครได้จะเก็บโกครบนะครับ ยิงดิ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะยิง อย่า นั่นเรียบร้อย ไม่รู้เขาจะฆ่าไอ้คนนั้นหรือเปล่า หัวขาวอีกคนหนึ่งอ่ะ นี่ไง โรจิเรโลเนี่ย มันกดอะไรเพื่อส่อง ผมก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย น่าจะแฟนกันแน่เลยหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะเขาไม่ฆ่า เขาไม่ฆ่ากันเอง ไอเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ ผมดูไม่เป็นแล้ว ผมไม่เคยโหมด spectator เนี่ย ไอคนที่เป็นฆาตกรเนี่ย อ้าว ดีทีผมตายเนี่ย ฮีโร่คือรีจิโอ ไม่รู้นะ ผมเริ่มงงแล้วว่าเขาใช่เพื่อนกันจริงๆหรือเปล่า ขอลองอีกรอบหนึ่งที่ผมจะเป็นฆาตกรไหม ผมกากปลากลัวนะครับ ผมปลากลัวไม่เป็น เนี่ย ตกตลอด ผมไม่ค่อยถนัดไง ผมพยายามฝึกอยู่เนี่ย ฝึกในเซิร์ฟนี่แหละ ตอนรอนี่แหละ อันนั้นไงตกเรียบร้อย skin ดีมเต็มเซิร์ฟเลย ไม่ใช่ skin ดีมนะ <laughs> ติดติด skin ดีมแล้ว เอ้าดีทีอีกแกจริงๆฆาตกรให้ได้ ใช่ฆาตกรไหมนายเนี่ย ไอไอไอ Enderman เนี่ย เออ ตกเฉย กลางรูไอคนผ้าคลุม Enderman เลย innocent มีสิบสี่นะครับ detective คือผมเลยแหละคนหนึ่ง ผมเริ่มมองอะไรไม่ชัดแล้ว ผมเริ่มมองไม่ชัดในที่นี้คือแว่นผมมันเบลอนะ ฝ้ามันขึ้น สตีฟเต็มเลยเนี่ย ไม่ใช่ในในฝูงสตีฟในฝูงเลยในกลุ่มสตีฟนี้เป็นฆาตกรอยู่นะ ผมเดินมาเลยนะ ไอคน Enderman นั่งอยู่ไหม ทางนี้ป่ะ ตกใจหมดที่ก็ถือมีด งั้นงั้นถือไอ้นี่รอเลยแล้วกัน เนี่ยไอคน skin Enderman เอ้ยไม่ใช่ผ้าคลุม Enderman อันนี้ที่ที่มันมี วาย ที นี่น่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ถ้าได้เห็นมายังไม่มีคนโดนฆ่าเลย ใช่ อย่าบอกนะฆาตกรคือไอคน skin Enderman อันนั้นอะ ใช่ขึ้นมานะ เอาหาย เดินไปนู่นแล้ว อย่านะ อย่าเดินสวนมาแล้วฆ่านะ ผมนี่ <laughs> อะ อยู่ดีก็ชนะเฉยยังไม่ทันทำอะไรเลย จี จี แล้วกันอะ โอเค ผมกลับล็อบบี้ดีกว่า ผมไม่ได้เป็นสักฆาตกรเลยสักรอบ เดี๋ยวผมคอยมาต่อ part หน้าแล้วกันนะครับ ออกออกมัน lag มาก คนในเซิร์ฟนี้มีอยู่หนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ เลขสวยมากเลย ฮาโลวีนเนี่ยขอต้อนรับฮาโลวีนเดือนนี้นะครับ ผมก็ลืมด้วยว่าเดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีน เดือนนี้มันมีวันฮาโลวีนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ ถ้าใครผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวอาจจะมาต่อ part หน้า เพราะว่าผมยังผมยังไม่ได้เป็น murder สมใจเลยนะครับ ไม่ได้เป็นฆาตกรอ่ะ ได้เป็นแต่ไอไอ detective เนี่ย อยากเป็นฆาตกรมากกว่า detective อีกนะ ฆาตกรมันไล่ฆ่าคนมันกว่า โอเคจบเถอะ ขอให้คนโชคดีมีชัยโลกภายนอกนะครับบ๊ายบายครับผม แล้วจะหมุนติ้วๆทำไมเนี่ย อันนั้นไง คือเข้ามาจะมี jump scare อย่างนี้แหละ ตอนแรกผมก็ตกใจไปทีนึงแล้ว